Hi everyone. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูจินก็มีเกร็ดน่ารู้เกี่ยวกับการออกเสียงภาษาอังกฤษมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ I'm gonna make him an offer he can't refuse. I'm gonna make him an offer he can't refuse. I'm gonna make him an offer he can't refuse. ตอนนี้เราไปดูกันว่าเราได้การออกเสียงประโยคนี้มาได้อย่างไรกันดีกว่าค่ะ การพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน คำว่า going to มักออกเสียงเป็น gonna เช่น I'm gonna go. I'm gonna buy it. I'm gonna call you later. และครูคิดว่า ครูเคยได้พูดไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับความเป็นจริงที่ว่า I am หรือ I'm มักออกเสียงเป็น I'm. I'm gonna go. I'm gonna buy it. I'm gonna call you later. I'm gonna make him an offer. I'm gonna make him an offer. I'm gonna make him an offer. พยัญชนะ h ที่ขึ้นต้นของคำอย่างเช่นคำว่า him หรือ her มีอยู่บ่อยครั้งที่จะไม่เน้นเสียง หรือไม่มีการออกเสียงเลย ดังนั้น make him จึงออกเสียงเป็น make him แต่ k เสียงลงท้ายของ make ไปเชื่อมเสียงกับ him ดังนั้น make him จึงออกเสียงเป็น make him, make him, make him. I'm gonna make him, make him, make him. An offer, an offer, an offer, an offer. หากออกเสียงโดยไม่มีการหยุดหลัง an ในความเป็นจริงแล้ว พยัญชนะ n ของ an ไปเชื่อมกับเสียง o ของ offer เราจึงออกเสียงได้ว่า an offer, an offer, an offer. Make him an offer, make him an offer, make him an offer. I'm gonna make him an offer. I'm gonna make him an offer. I'm gonna make him an offer.
He can't refuse. He can't refuse. เสียง t ของ can't ไม่เน้นเสียง เราจึงออกเสียงได้เป็น can refuse can refuse จากนั้นนำส่วนของ make him an offer มารวมกันเป็น make him an offer he can't refuse เสียง h ของ he ก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับ him คือจะไม่เน้นเสียงหรือไม่ออกเสียงเลย make him an offer he can't refuse ก็จะออกเสียงได้เป็น make him an offer we can't refuse. Make him an offer he can't refuse. Make him an offer he can't refuse. Make him an offer he can't refuse. I'm gonna make him an offer he can't refuse. I'm gonna make him an offer he can't refuse. I'm gonna make him an offer he can't refuse. อย่างที่ครูได้เคยบอกไปนะคะว่า เจ้าของภาษานั้นไม่ชอบที่จะมีการหยุดพูดระหว่างคำแต่ละคำ ดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นตัวอย่างประโยคที่ดี เพราะไม่มีการหยุดพูดเลยระหว่างคำแต่ละคำ I'm gonna make him an offer he can't refuse. I'm gonna make him an offer he can't refuse. I'm gonna make him an offer he can't refuse. จำไว้นะคะว่า การที่เราจะออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องนั้น อยู่ที่การฟังบ่อยๆ และนำไปใช้พูดในชีวิตประจำวัน เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ